อ้าวพวกเราบางแสน
คือชน
ทำยังไงพวกเราจะผอมวะ
แค่ผมเคี้ยวอ่ะก็เหนื่อยแล้ว
เออช่างมันเถอะคอนเซปต์เราดีกว่า พรุ่งนี้ ค่อยลด
พรุ่งนี้อาจช้าไป มาเปลี่ยนตัวเองพร้อมผมตอนนี้ดีกว่าครับ
เพราะโรคอ้วนนำไปสู่โรค เอ็น ซี ดี ที่เป็นอันตรายต่อชีวิตอย่างความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ภาวะไขมันในเลือดสูง และโรคมะเร็ง
ถ้าอยากสุขภาพดี หุ่นดี มาลงมือทำด้วยกันสิครับ
เริ่มจากปรับพฤติกรรมการบริโภค ลดแป้ง น้ำตาล ไขมัน ทานผักผลไม้ให้มากขึ้น เปลี่ยนตัวเองให้มีวินัย ออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบ นาทีต่อวัน
หากสงสัยว่าตัวเองจะเป็นโรคอ้วนหรือไม่ แค่คำนวณดัชนีมวลกาย หรือ บี เอ็ม ไอ ด้วยสูตรนี้ น้ำหนักตัวหารด้วยส่วนสูงยกกำลังสอง
ซึ่ง บี เอ็ม ไอ ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ขึ้นไป ถือว่าน้ำหนักเกิน แต่หากคิดแล้วได้ค่า บี เอ็ม ไอ ยี่สิบห้า ขึ้นไป นับว่าคุณเป็นโรคอ้วน ให้รีบลดทันที
ถ้ารู้สูตรนี้ตั้งแต่เด็กนะโตมาคงไม่อ้วนแบบนี้หรอก แต่ว่าเด็กอ้วนอ่ะใครก็รักหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ครับ เด็กอ้วนถึงจะดูน่ารัก แต่เต็มไปด้วยภัยร้าย ทั้งป่วยง่าย เสียชีวิตง่าย
ไม่อ้วนดีที่สุด
ใช่ครับ ทุกคนได้สุขภาพดี และยังช่วยให้ประเทศลดค่าใช้จ่ายได้หลักแสนล้านบาท คุณได้สุขภาพดี ประเทศได้ประชาชนที่มีคุณภาพ เพราะฉะนั้นทั้งคุณและผมต้องรีบลดก่อนจะเป็นโรคร้ายไปด้วยกัน